ตัดนะ ไม่ถอนนะตัดนะ
ตัดเลยจ้าตัด
ให้เหลือใบไหม ให้มันแตกใหม่
ให้เหลือไว้นะคะ
นี่นะคะ เหลือนี้นะ วิธีการตัดคะน้านะคะ นี่นะจ๊ะ ให้ใบมันเหลือด้วย แล้วก็ให้เขาแตกใหม่ นี่นะจ๊ะ เดี๋ยวเขาก็จะแตกใบ แตกยอดมาใหม่ นี่ เราไม่ได้ปลูกแต่เราเป็นคนกิน นี่นะจ๊ะ โอ้โห ผักปลอดสารของเรานะจ๊ะ นี่ มีพั่วครับ มันเหมือนจะแก่ไปหน่อยก็ไม่เป็นไร โอ้ย
ทางนั้นทางด้านโน้นสิจ๊ะทางด้านโน้นน่ะ
อันนี้คือจะไปต้มก๋วยจั๊บ
นี่ไงยอดใหญ่ๆ นี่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 
เดี๋ยว หาที่ไว้ก่อนนะจ๊ะ นี่ ยอดใหญ่ๆเลยใช่ไหม
อืม
นี่นะ นี่ นี่นะคะ พอแล้วมั้งอันนี้มันเพิ่งจะแตกออก อันนี้
นี่ไง
โอ้อันนี้มันแตกออกจากแหนงมันนะเนี่ย สวยงามนะครับ นี่ แหนงนะครับ
ตอนไหนต่อสองหรือต่อสาม
ต่อสอง
อ๋อโอเค
ต่อสองนะครับ อันนี้ครับ โอเค แค่นี้ก็
แล้วทางโน้นล่ะ
พอแล้ว
โอเค
แค่นี้ก็น่าจะพอแล้วนะครับ นี่ คะน้าเราพร้อมที่จะไปทำ ก๋วยจั๊บแซ่บเวอร์ จะแตกอยู่นะ ปลูกไว้กินนะครับ ไม่ได้ปลูกไว้โชว์นะครับ นี่ครับ ครับ พอแล้วมั้งอันนี้ไว้โตก่อน นะครับ อึ๊บพอ แค่นี้ก็เหลือเฟือแล้ว ก๋วยจั๊บหนึ่งหม้อนะครับ ผักปลอดสารเลยไม่ต้องเสียตังค์นะครับ คนปลูกไม่กิน คนกินไม่ได้ปลูก <laughs> พอ น้ำไม่อาบ นี่ นี่นะจ๊ะ ผักปลอดสาร จะมาทำก๋วยจั๊บวันนี้ จิรากรหยุด มีเพื่อนกินก๋วยจั๊บ นี่นะจ๊ะ ผักสวยๆ ปลอดสารของเรา ผักหลังบ้านครับ ยุคโควิด เราต้องปลูกกินเอง นี่ ดีกว่าไปซื้อเขานะคะ นี่ แมงบ้างอะไรบ้าง แต่ก็เยี่ยม นี่นะจ๊ะ สวยงาม ก๋วยจั๊บอุบล เสร็จแล้วนะคะ พร้อมทาน พร้อมเสิร์ฟ แซ่บเวอร์ค่ะ แซ่บเด้อพี่น้อง
เสร็จแล้วครับ ก๋วยจั๊บครับ กินได้นะครับ อร่อย ซดเลือดก่อน อร่อยมากเลยครับ อร่อยสุดๆ เลย ครับ อร่อยครับ แซ่บ แซ่บ แซ่บอีหลี เราทานผักปลอดภัยไร้สารพิษนะครับ อร่อยครับ
อร่อยครับ